สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Sport Hist The World ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ ค้นพบเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของตำนานกีฬาผู้พลิกโฉมโลก วันนี้เราไม่ได้จะมาพูดถึงแค่ความเร็ว หรือแค่ชัยชนะ แต่เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่สั่นสะเทือนวงการสกีอัลไพน์ไปตลอดกาล คุณเคยได้ยินชื่อมาร์เซล ฮิร์สเชอร์ไหมครับ ถ้ายังเตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ จะทำให้มุมมองที่คุณมีต่อกีฬาชนิดนี้ เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง บางคนอาจจะรู้จักเขาในฐานะนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จสูงสุด แต่คุณรู้หรือไม่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เส้นทางของเขามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่คุณคิดเลยครับ เขาไม่ได้เกิดแหน่ดมมาพร้อมโพสวรรค์ที่โดดเด่นเหนือใคร แต่เขาสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของเขาเอง ผมกำลังพูดถึงนักสกีที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงเด็กหนุ่มไร้ชื่อจากหมู่บ้านเล็กๆ กลางเทือกเขาแอลป์ ผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความสงสัย ความผิดหวัง และความกดดันจากทุกทิศทาง เรื่องราวของเขาไม่ใช่แค่การแข่งขันบนลานสกี แต่มันคือการต่อสู้กับตัวเอง การเอาชนะข้อจำกัดและการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร ผมจะพาคุณย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ไม่มีใครรู้จักเขา วันที่เขาต้องล้มลุกคลุกคลาน วันที่เขาถูกมองข้าม และวันที่เขากำลังจะยอมแพ้ อะไรกันล่ะ ที่ทำให้เด็กหนุ่มคนนี้กลายเป็นตำนาน อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาผงาดขึ้นมาเป็นจักรพลแห่งภูเขาหิมะอย่างแท้จริง เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมของชีวิตและอาชีพของเขาตั้งแต่วัยเด็ก การฝึกฝนที่ทรหด บทเรียนจากความพ่ายแพ้ และช่วงเวลาที่เขาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสิ้นเชิง คุณจะเห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อ การปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่น และการพัฒนาจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นในทุกๆวัน เตรียมตัวให้ดี เพราะนี่คือเรื่องราวที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬา แฟนกีฬา หรือใครก็ตามที่กำลังมองหา พลังในการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เราจะเดินทางผ่านช่วงเวลาสำคัญต่างๆ ในชีวิตของเขาที่ไม่เรียงตามลำดับเวลา เพื่อให้คุณได้เห็นภาพรวมของเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดของเขาก่อน แล้วค่อยๆ มาปะติดปะต่อเรื่องราวแต่ละส่วนเข้าด้วยกัน รับรองว่าคุณจะตื่นเต้นและประหลาดใจไปกับทุกช่วงเวลาของเขา นี่คือมาร์เซล ฮิร์สเชอร์ในมุมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน และนี่คือ Sport Hist The World ที่จะมอบประสบการณ์การ รับชมที่ไม่เหมือนใครให้กับคุณพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ย้อนกลับไปในช่วงเวลาหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ มาร์เซล ฮิร์สเชอร์ไม่ได้เป็นเด็กที่โดดเด่นอะไรเลย ในโลกของสกี ใช่ครับแม้เขาจะมาจากออสเตรียดินแดนแห่งขุนเขาและสกี แต่ในวัยหนุ่มเขากลับเป็นเพียงนักสกีฝึกหัดคนหนึ่ง ที่ต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนั้นในโรงเก็บอุปกรณ์เก่าๆ ที่มีกลิ่นอับชื้นผสมกับน้ำมันเครื่อง เขาเคยนั่งก้มหน้า มองไม้ค้ำสกีที่หักคามือ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวัง ความท้อแท้ น้ำตาที่ไหลรินไม่ได้เกิดจากความเจ็บปวดทางกาย แต่เป็นความเจ็บปวดจากความรู้สึกที่ว่าเขาอาจจะไม่ดีพอ ใช่ครับ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาแทบจะยอมแพ้ เขาจำได้ดีถึงคำพูดของโค้ชที่บอกกับเขาว่า มาเซลนายต้องตัดสินใจให้ดี นายจะยังฝืนต่อไปหรือทางเลือกอื่นให้ตัวเอง มันเป็นคำพูดที่ทิ่มแทงหัวใจของเด็กหนุ่มที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักสกีระดับโลก วันนั้นการแข่งขันจบลงด้วยผลลัพธ์ที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิต การแข่งขันของเขา เขาล้ม เขาสะดุด เขาทำผิดพลาดในจุดที่ไม่น่าผิดพลาด เสียงเชียร์ที่เคยกระหึ่มเงียบลง มีแต่เสียงถอนหายใจและเสียงซุบซิบของคนดู เขารู้สึกเหมือนเสียงสะท้อนของมันดังลั่นอยู่ในหัวใจเขา ไม่ได้มีเทคนิคที่แพรวๆเหมือนคู่แข่งหลายคน เขาไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแกร่งที่สุด และที่สำคัญเขายังไม่ค้นพบสไตล์ของตัวเอง โค้ชหลายคนเคยบอกเขาว่าเขาขาดบางสิ่งไป บางสิ่งที่ไม่สามารถสอนกันได้ บางสิ่งที่เป็นสัญชาตญาณของแชมป์ เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองจริง ๆ ว่า ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จอนอิงหรือในคืนนั้นเขาไม่ได้หลับเลย ความคิดวนเวียนอยู่ในหัว เลิกดีไหม ยอมแพ้ดีไหม มันคงจะดีกว่า ถ้าฉันไปทำอย่างอื่นที่ฉันถนัดจริง ๆ แต่แล้วในความมืดมิดนั้นเอง ประกายไฟเล็กๆ ก็เริ่มจุดประกายขึ้น มันไม่ใช่แสงสว่างจากภายนอก แต่มันคือประกายไฟจากภายในจิตใจของเขา เขาหยิบภาพถ่ายเก่าๆ ของนักสกีในตำนานที่ติดอยู่บนผนังขึ้นมาดู เขาจ้องมองโปยที่ภาพนั้นนานแสนนาน ภาพของนักกีฬาผู้ยิ่งใหญ่ที่ผ่านความพ่ายแพ้มานับ ครั้งไม่ถ้วน แต่ไม่เคยยอมแพ้ เขาพยายามมองหาสิ่งที่ทำให้ตำนานเหล่านั้นแตกต่างออกไป แล้วเขาก็เจอมัน ไม่ใช่แค่เทคนิค แต่มันคือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ มันคือจิตวิญญาณของนักสู้ และที่สำคัญมันคือความกระหายชัยชนะที่ผลักดันให้พวกเขาก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง นั้นเขาตัดสินใจ เขาจะเปลี่ยนตัวเอง เขาจะปฏิวัติการเล่นสกีของ หลังจากการตัดสินใจครั้งสำคัญในคืนนั้น มาร์เซล ฮิร์สเชอร์ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาไม่ได้ฝึกซ้อมแค่เพื่อชัยชนะ แต่เขาฝึกซ้อมเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเริ่มทุ่มเทกับการฝึกฝนที่หนักหน่วง และแตกต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้แค่ทำตามโปรแกรมที่โค้ชกำหนด แต่เขาคิดและวิเคราะห์ด้วยตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องปรับปรุง เขาเริ่มศึกษาการเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างละเอียดลึกซึ้ง ทุกองศาของเข่า ทุกการถ่ายน้ำหนัก ทุกการใช้แรงจากแกนกลางลำตัว เขาพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมนักสกีที่เก่งที่สุด ถึงได้เคลื่อนไหวได้แตกต่างออกไป เขาเริ่มทดลองปรับเปลี่ยนท่าทาง และเทคนิคการเล่นของตัวเองอย่างกล้าหาญ หลายครั้งที่เขาล้ม หลายครั้งที่เขาผิดพลาด แต่เขาก็ไม่ละ เขาหยุดที่จะเรียนรู้ เขาจดบันทึกทุกรายละเอียด เขาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านชีวกลศาสตร์ เขาแม้กระทั่งนำวิดีโอการเล่นของตัวเองมาวิเคราะห์เฟรมต่อเฟรม เขาค้นพบว่าสไตล์การเล่นแบบเดิมๆ ที่เขาเคยใช้มันไม่เหมาะกับเขาอีกต่อไป เขาเริ่มสร้างสไตล์ใหม่ของตัวเองขึ้นมา สไตล์ที่เน้นความแม่นยำ ความมั่นคง และการควบคุมที่ไร้ที่ติ ใช่ครับ เขาไม่ไม่ได้ควบคุมได้ดีที่สุดนี่คือปรัชญาใหม่ของเขา เขาเริ่มฝึกกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนที่จำเป็นต่อการทรงตัวและการควบคุมทิศทาง อย่างเข้มข้น เขานอนน้อยลง กินอาหารที่มีประโยชน์ ทุกอย่างในชีวิตของเขา มุ่งเน้นไปที่เป้าหมายเดียวคือการเป็นนักสกีที่ดีกว่าเดิม เขาไม่ได้มองว่าความพ่ายแพ้เป็นจุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่มีค่า เขาเก็บทุกคำวิจารณ์มา ปรับปรุงตัวเอง เขาไม่หลีกหนีจากความผิดพลาด แต่เขาเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญ มันไม่ใช่แค่การฝึกร่างกาย แต่มันคือการฝึกจิตใจให้แข็งแกร่ง เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับความกดดัน เขาเรียนรู้ที่จะจัดการกับความผิดหวังและที่สำคัญ เขาเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานและโดดเดี่ยว มีหลายครั้งที่เขากระบัดจะถอดใจ แต่ภาพของเขาในโรงเก็บอุปกรณ์เก่าๆในคืนนั้น ยังคงติดตา เสียงของโค้ชยังคงก้องอยู่ในหู และคำพูดที่เขาเคยบอกกับตัวเองว่า ฉันจะเปลี่ยนตัวเอง มันคือแรงผลักดันที่ทำให้เขาก้าวต่อไป วันแล้ววันเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า เดือนและเดือนเล่า ร่างกายของเขาก็เริ่มปรับเปลี่ยน กล้ามเนื้อของเขากระชับขึ้น การเคลื่อนไหวของเขาแม่นยำขึ้นและสายตาของเขาก็เริ่มเฉียบคมขึ้น เขาไม่ใช่นักสกีที่เก่ง โดยธรรมชาติแต่เขาคือนักสกีที่สร้างตัวเองขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น จากความมุ่งมั่นและวินัยอันแข็งแกร่ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการผงาดขึ้นมาของนักกีฬาที่จะกลายเป็นตำนาน และแล้ววันนั้นก็มาถึงวันที่โลกต้องหยุดหมุน และหันมาจับจ้องที่ชื่อมาร์เซล ฮิร์สเชอร์อีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะผู้แพ้ แต่ในฐานะผู้สร้างประวัติศาสตร์ มันเป็นฤดูกาลที่ไม่มีใครคาดคิด เขากลับมาพร้อมกับสไตล์การเล่นที่แปลกใหม่ และเหนือความคาดหมาย เขาไม่ได้เร็วที่สุดในทุกจุด แต่เขากลับเป็นผู้ที่ทำผิดพลาดน้อยที่สุด และควบคุมเส้นทางได้ดีที่สุดในการแข่งขัน สลาลอม รายการสำคัญที่หลายคนจับตามอง มาเซลเริ่มต้นการแข่งขันอย่างเงียบๆ ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากเขามากนัก เขาออกสตาร์ทด้วยความนิ่งสงบ ผิดปกติ ทุกลีลาการเคลื่อนไหวของเขาดูราวกับบทกวี เขาพุ่งทะยานลงมาจากเนินเขาด้วยความแม่นยำราวกับหุ่นยนต์ แฟนๆที่เคยวิจารณ์เขาเริ่มส่งเสียงฮือฮา ผู้บรรยายกีฬาเริ่มตื่นเต้น นั้นทุกคนเริ่มเห็นบางสิ่งที่แตกต่างออกไปจากเดิม เขาไม่ได้พยายามที่จะทำลายสถิติด้วยความเร็ว แต่เขากลับทำลายสถิติด้วยความสมบูรณ์แบบ เมื่อเขาผ่านธงต้นแล้วต้นเล่า ทุกการเลี้ยวทุกการปรับเปลี่ยนทิศทาง ไม่มีคำว่าผิดพลาด ไม่มีคำว่าลังเล เขาคือความแม่นยำที่เดินได้ และแล้วเมื่อเขาพุ่งผ่านเส้นชัย เสียงอื้ออึงก็เงียบลง ชั่วขณะทุกสายตา อาจจ้องมองไปที่จอดิจิทัลขนาดใหญ่ที่แสดงผลวินาทีแล้วที่ตัวเลขหยุดนิ่งจนกระทั่งปรี๊ดโดดโดดโดดเสียงสัญญาณดังลั่น และตัวเลขที่ปรากฏขึ้นบนจอนั้นทำเอาทุกคนต้องเบิกตากว้าง มันคือสถิติใหม่ สถิติที่ไม่มีใครคาดคิด สถิติที่เหนือความจริง เสียงอุทานดังลั่นไปทั่วสนาม นักกีฬาคนอื่นที่กำลังรอผลต่างมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง เป็นไปได้ยังไง เขาทำได้อย่างไร คำถามเหล่านี้ดังขึ้น นมมาจากทุกทิศทาง มาร์เซล ฮิร์สเชอร์ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าเส้นชัย หายใจหอบทีๆ แต่ในแววตาของเขาไม่มีความตื่นเต้นสุดขีดเหมือนแชมป์คนอื่นๆ มีแต่ความนิ่งสงบ ความพึงพอใจราวกับว่าเขารู้ล่วงหน้าแล้ว ว่านี่คือผลลัพธ์ที่เขาจะได้รับ นี่คือการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ การกลับมาที่ไม่ได้มาพร้อมกับความภาคภูมิใจในชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่มาพร้อม กับการเปลี่ยนแปลงที่เป็นแรงบันดาลให้กับนักกีฬารุ่นหลัง มันคือชัยชนะที่ไม่ใช่แค่ของเขาคนเดียว แต่เป็นชัยชนะของการไม่ยอมแพ้ การเชื่อมั่นในตัวเอง และการกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่ดีกว่า มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างตำนานบทใหม่ ที่ไม่มีใครสามารถลบเลือนได้ หลังจากชัยชนะอันน่าเหลือเชื่อครั้งนั้น มาร์เซล ฮิร์สเชอร์ ก็ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของวงการสกีอัลไพน์อย่างรวดเร็ว ชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่า การคว้าเหรียญทองมาครองอย่างต่อเนื่อง ชื่อของเขาถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นจักรพรรดิแห่งภูเขาหิมะอย่างแท้จริง เขากลายเป็นนักกีฬาที่ทำลายทุกสถิติ คว้าแชมป์ World Cup Overall Globe ได้ถึง แปด สมัย ติดต่อกันซึ่งเป็นสถิติที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน เขาคว้าเหรียญทองโอลิมปิก สอง เหรียญ และเหรียญทอง World Championship อีก เจ็ด เหรียญ ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่สถิติ แต่เป็นข้อพิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่ที่ไม่ธรรมดาของเขา ทุกครั้งที่เขาลงแข่งขัน ทุกสายตาจะจับจ้องไปที่เขา แฟนๆ กรี๊ดสนั่น ผู้บรรยายกีฬาต่างสรรเสริญในความสามารถของเขา เขากลายเป็นแรง บันดาลใจให้กับเด็กๆทั่วโลกที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักสกี แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ แม้จะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม เขาก็ยังคงถ่อมตนและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เขายังคงฝึกซ้อมอย่างหนัก เหมือนวันแรกที่เขาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้ เขาไม่เคยหยุดที่จะปรับปรุง เขายังคงวิเคราะห์การเล่นของตัวเอง ตัวเองอย่างละเอียดและมองหาจุดที่สามารถทำให้ดีขึ้นได้ เสมอเขากลายเป็นต้นแบบของนักกีฬาที่มีวินัย ความมุ่งมั่น และจิตใจที่แข็งแกร่ง การที่เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ที่โดดเด่น แต่สามารถสร้างตัวเองจนกลายเป็นตำนานได้นั้น มันคือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของเขายิ่งใหญ่และน่าจดจำ เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความพยายามและความเชื่อมั่นในตัวเอง คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ เขาไม่ใช่แค่ตำนาน นั่นแห่งการแข่งขัน แต่เขาคือตำนานแห่งการเปลี่ยนแปลง เขาแสดงให้เห็นว่ามนุษย์สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้เสมอ หากมีความมุ่งมั่นและกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาบนลานสกี ทุกการเลี้ยวที่แม่นยำ มันคือภาพสะท้อนของความพยายาม ความทุ่มเท และจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ เขาได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้กับวงการสกี นั่นคือสไตล์การเล่นที่ไร้ที่ติ และจิตวิญญาณแห่งนักสู้ ที่จะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังไปอีกนานแสนนาน หลังจากความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ มาร์เซล ฮิร์สเชอร์ กลับตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิด นั่นคือการประกาศอำลาวงการสกี ในขณะที่เขายังอยู่ในจุดสูงสุด ยังแข็งแกร่ง ยังไม่มีใครเทียบได้ การตัดสินใจครั้งนี้สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนๆทั่วโลก ไม่มีใครอยากเชื่อว่านักสกีผู้ยิ่งใหญ่คนนี้จะเลิกแข่งขันไป เสียแล้วทำไมดัน ทำไมเขาถึงเลือกที่จะลงจากบัลลังก์การในขณะที่เขายังคงเป็นราชา ในวันแถลงข่าว ดวงตาของเขามีแววความเหนื่อยล้า ไม่ใช่ความเหนื่อยล้าจากการแข่งขัน แต่เป็นความเหนื่อยล้าจากการแบกรับความคาดหวัง ความเหนื่อยล้าจากการผลักดันตัวเองให้ไปถึงขีดสุดในทุกๆวัน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย และตัดสินใจแบบนี้ แต่ผมรู้สึกว่าผมได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีไปแล้ว ผมได้ทำตามความฝันของผม และมันถึงเวลาที่ผมจะต้องก้าวต่อไปในบทบาทอื่นของชีวิต เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อย แต่สายตาของเขามั่นคง และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาเขาอยากจะใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น เขาอยากจะส่งต่อความรู้และประสบการณ์ให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ และเขาอยากจะใช้ชีวิตที่ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยความเร็วหรือเวลา การอำลาของเขานั้นเป็นไปอย่างสง่างาม ไม่มีดราม่า ไม่มีข้อโต้แย้ง มีแต่ความเคารพจากทุกคนในวงการ เขาได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้กับวงการสกี ไม่ใช่แค่สถิติที่ไม่ธรรมดา แต่ยังรังรวมถึงจิตวิญญาณของนักกีฬาที่ไม่ยอมแพ้ ผู้ที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อไปสู่จุดสูงสุด และผู้ที่รู้จักช่วงเวลาที่จะก้าวลงจากเวทีในขณะที่ยังคงเป็นตำนาน การอำลาของมาร์เซล ฮิร์สเชอร์ ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นบทสรุปที่สมบูรณ์แบบของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ของชายคนหนึ่ง ผู้ที่เคยเป็นเพียงเด็กหนุ่มไร้ชื่อ แต่กลับกลาย ยังเป็นจักรพรรดิแห่งภูเขาหิมะ ผู้เป็นที่รักและเคารพของคนทั่วโลก มันเป็นการจากลาที่ทำให้ทุกคนต้องทึ่ง และคิดตามว่าชีวิตและความสำเร็จนั้นแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วเรื่องราวของเขาล่ะ จะสอนอะไรเราได้บ้าง นักกีฬากำลังท้อแท้ เขาสอนพวกเขาถึงความสำคัญของการมีวินัย ความสำคัญของการมีจิตใจที่แข็งแกร่ง และความสำคัญของการเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เขากลายเป็นเหมือนพี่ชายหรือพ่อที่คอยประคับประคอง และผลักดันให้นักกีฬารุ่นใหม่ก้าวไปข้างหน้า เขาไม่ได้อยากให้ใครมาเป็นมาร์เซล ฮิร์สเชอร์คนที่สอง แต่เขาอยากให้ทุกคนได้ค้นพบมาร์เซลเฮีย เซลในแบบของตัวเอง เขาอยากให้พวกเขากล้าที่จะสร้างสไตล์ของตัวเอง กล้าที่จะเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด และนี่คือมรดกที่แท้จริงที่เขาทิ้งไว้ให้กับวงการ ไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัลหรือสถิติ แต่เป็นแรงบันดาลใจ และเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังที่เขาปลูกฝังไว้ในใจของนักกีฬารุ่นหลัง เขากลายเป็นตำนานที่มีชีวิตที่คอยส่งต่อเปลวไฟแห่งความหวัง มุ่งมั่นให้กับคนรุ่นต่อไป และนี่คืออีกหนึ่งบทบาทอันทรงเกียรติของชายที่ชื่อมาร์เซล ฮิร์สเชอร์ ที่เราทุกคนควรจดจำ ชีวิตหลังการแข่งขันของมาร์เซล ฮิร์สเชอร์ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในวงการสกี เขาก้าวออกมาเผชิญโลกกว้างในบทบาทใหม่ๆ เขาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น เดินทางไปในที่ต่างๆ ที่ไม่เคยมีโอกาสไปในสมัยที่ยังเป็นนักกีฬา เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ห่างไกลจากความวุ่นวายและแสงสีที่เคยโอบล้อมเขามาตลอดชีวิต บางครั้งเขาก็จะปีนเขา เล่นสกี เพื่อคั่วความสนุกสนาน และทำกิจกรรมกลางแจ้งที่เขาหลงไหลมาตั้งแต่เด็ก เขาไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในฐานะนักกีฬาอีกต่อไป แต่เขากลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น เขายังคงมีวินัยในการใช้ชีวิต แต่เป็นวินัยที่มาพร้อมกับความผ่อนคลายและความสุข เขามีโอกาสได้สะท้อนถึงการเดินทางในชีวิตของเขา เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ผมรู้สึกขอบคุณทุกช่วงเวลาทั้ง ช่วงที่ผมประสบความสำเร็จ และช่วงที่ผมล้มเหลว ทุกอย่างหล่อหลอมให้ผมเป็นผมในวันนี้ คำพูดเหล่านี้สะท้อนถึงความเข้าใจชีวิตที่ลึกซึ้ง เขาไม่ได้ยึดติดกับความสำเร็จในอดีต แต่เขามองไปข้างหน้าเสมอ เขาเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต เขามีส่วนร่วมในการพัฒนาอุปกรณ์สกีรุ่นใหม่ๆ เขากลายเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทกีฬาชั้นนำ และเขาอย่างนงคงเป็นกระบอกเสียงสำคัญในการผลักดันให้คนหันมาสนใจกีฬามากขึ้น เขากลายเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตหลังความสำเร็จที่งดงาม เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าชีวิตไม่ได้มีแค่เป้าหมายเดียว แต่เราสามารถมีเป้าหมายที่หลากหลาย และมีความสุขกับทุกบทบาทที่เราเลือกที่จะเป็น เขายังคงรักษาสภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ยังคงมีรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ และยังคงเป็นคนที่ถ่อมตน และเป็นกันเองเหมือนเดิม เขาไม่ได้ต้องการคำสรรเสริญหรือความยิ่งใหญ่ แต่เขาเพียงต้องการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เรื่องราวของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ แต่เป็นเรื่องของการเติบโตของมนุษย์คนหนึ่ง การเดินทางจากเด็กหนุ่มผู้ท้อแท้สู่ตำนานผู้ยิ่งใหญ่ และจากตำนานผู้ยิ่งใหญ่สู่การใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและมีคุณค่า เขาคือบท พิสูจน์ว่าชีวิตคือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด และทุกๆบทบาทที่เราเลือกจะเป็นมีความหมายในตัวของมันเองเสมอ นี่คือภาพที่งดงามและสมบูรณ์แบบของชีวิตหลังความสำเร็จของมาร์เซล ฮิร์สเชอร์ โลเฮอร์เชอร์จะยังคงเป็นอมตะ และเรื่องราวของเขาจะยังคงเป็นบทเรียนอันล้ำค่าให้กับคนรุ่นหลังไปอีกนานแสนนาน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวสุดเข้มข้นของมาร์เซล ฮิร์สเชอร์ ตำนานแห่งวงการสกีอัลไพน์ หวังว่าเรื่องราวของเขาจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์กีฬาแบบเจาะลึก และต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งของนักกีฬาผู้ยิ่งใหญ่แบบนี้อีก อย่าลืมนะครับ กดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่อง Sport Hits the World ของเราเอาไว้ และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอ เรามีเรื่องราวอีกมากมายของตำนานกีฬาทั่วโลกที่รอให้คุณมาค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาจากยุคไหน กีฬาประเภทใด เราจะพาคุณย้อนรอยไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของพวกเขาอย่างละเอียดลึกซึ้ง และถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวของนักกีฬาคนไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้เรานำเสนอเกี่ยวกับกีฬาประเภทใด คอมเมนต์บอกเรามาได้เลยนะครับ ทุกคอมเมนต์ของคุณคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไป และสุดท้ายนี้ ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวของตำนานกีฬาคนต่อไป สวัสดีครับ